วันนี้จะมาพาชมเตียงไฟฟ้า 3 มอเตอร์นะครับรุ่น A-038 รุ่นนี้จะมาพร้อมราวสไลด์ปรับขึ้นลงมีความยาวเศษ3/4ของเตียง ปลายเตียงและบอร์ดที่ส่วนของศีรษะเป็นแบบ ABS นะแบบเดียวกับที่โรงพยาบาลใช้มีตัว bumper กันชนที่มุมนะครับบอร์ดเนี่ยถอดได้หมดทั้งหัวและท้ายถอดง่ายมากๆเลย มีตัวรูจับนะครับตลอดแนวของปลายเตียงเพื่อจะให้ผู้สูงอายุท่านลงจากเตียง สามารถใช้เดินจับประคองก็ได้ หรือเราจะใช้ในการเข็นลากเตียงก็ได้รีโมทแบบมีสายฟังก์ชันครบไม่ว่าจะเป็นการปรับศีรษะขึ้นลงนะครับ การปรับตัวส่วนของ เข่านะครับ ปรับงอขึ้นนะครับขึ้นลง เตียงรุ่นนี้มีระยะต่ำที่สุดจากพื้นถึงตัวแผ่นรองนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 35 เซนผู้สูงอายุที่เป็นคุณผู้หญิงร่างเล็กเนี่ยใช้ได้ มีปุ่มพิเศษอีกอันนึงคือกดปุ่มเดียวแล้วงอทั้งศีรษะและเข่าด้วย โครงเตียงพื้นเตียงเนี่ยเป็นเหล็กชุบกันสนิมนะครับตามมาตรฐานเลย มอเตอร์ก็เรียบง่ายนะครับ มี 3 ตัวได้มาตรฐาน การล็อกล้อของรุ่นนี้นะครับ จะแยกเป็นปุ่มล็อกซึ่งแยกเป็น4ล้อเลยก็คือแยกอิสระจากกัน แล้วก็การปรับออกจะใช้เท้าหรือจะใช้มือในการ ดีดเขาขึ้นก็ได้ ลองพิจารณาดู